ก็สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็จะมาสอน เช็ค พัดลมหม้อน้ำแล้วก็เช็คเกจ์น้ำมันเกจ์ความร้อนนะครับ อันดับแรกนะครับผมก็ทำการเช็คของ พัดลมหม้อน้ำก่อนนะครับขั้นตอนการเช็คนะครับ แบตรถเราต้องมีนะครับ พอมีแบตรถนะครับ ก็เปิดสวิตช์กุญแจ เปิดสวิตช์กุญแจเสร็จก็ทำการถอดตัวนี้ออกนะครับ มันจะมี ข้อต่อตรงนี้นะครับ ให้ทำการแปะนะครับว่า ใบพัดมาหรือเปล่า ถ้ามาแสดงว่า สายไฟคงไม่ขาดนะครับ แต่ถ้าไม่มาก็คือ ปลั๊กหลวมนะครับ หรือสายไฟขาดในนะครับ ของตัวนี้นะครับ ตรงนี้นะครับให้ไล่ดูนะครับ แต่ถ้ามันมาเหมือนผมนะครับ นี่โอเคนะครับผม นี่คือสายไฟไม่ขาด แต่ ตัวนี้นะครับ หลักการทำงานของมันก็คือ มันจะใช้ความร้อนนะครับ สมมุติว่า 100 องศานะครับ มันก็ จะทำการหดตัวนะครับ หดตัวปุ๊บ มันก็จะทำการต่อ เหมือนต่อสายไฟเข้าหากันนะครับ ตัวนี้นะครับ แต่ถ้า มันไม่แตะกัน มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็คือ มันไม่ครบวงจรนะครับ แต่ถ้าเราแตะแบบนี้ก็คือเหมือนเราต่อตรงครับ ต่อสายไฟตรง แต่ถ้าเราต่อแบบนี้ปุ๊บนี่มันไม่ทำงานใช่ไหมครับ อาจจะเป็นตัวนี้เสียก็ได้นะครับ หลักการทำงานของมันก็คือใช้ความร้อนหดตัวเข้าไปนะครับ หดตัวเข้าไปปุ๊บ แล้วมันก็แปะเข้าลงกาวนะครับ แล้วมันก็ทำงานได้ปกตินะครับ โอเค ในส่วนที่2นะครับ ผมจะทำการเช็ค เกจ์น้ำมัน จะทำการแปะตัวนี้ก่อน <coughs> นี่นะครับ อันนี้จะเป็นสาย ของ สายน้ำมันนะครับ สายเกจ์ของน้ำมันนะครับ จะมี3สายไฟนะครับ มีสายกาว แล้วก็สายไฟ2เส้นนี่นะครับ เดี๋ยวจะทำการ ต่อให้ดู การต่อไปนี้คือสายกาวแปะเข้าไปนะครับ พอแปะสายกาวเสร็จก็แปะใส่ตรงกลางครับ นี่สายสี จะเป็นสายสี ขาว ขาวคาดเหลืองนะครับ นี่นะครับ มันก็จะเต็มนะครับ โอเคนะขออนุญาตถอดกล้องแป๊บนึงนะครับเพื่อจะชัดเจน นี่นะครับ เกจ์น้ำมันก็จะเต็ม ถ้าเราถอดนะครับปุ๊บนี่ถอด มันก็จะไม่ทำงานนะ มันก็จะเป็นแบบนี้ นอกจากเราต่อตัวนี้นะครับนี่ มันจะเป็นสายนี่จะเป็น สาย เหลืองคาดขาวก็คือสายเพิ่มน้ำมันนะครับ น้ำมันขึ้นนะครับ ส่วน ฟ้าคาดขาวนะครับ จะเป็นลดนะครับ จะลดเกจ์น้ำมันเห็นไหมครับ นี่นะครับ โอเคนะครับ ก็อันนี้ก็คือใช้งานปกตินะครับ ถ้าเป็นอย่างนี้ แต่ถ้าเรา อันนี้เช็คเสร็จแล้วก็คือมาปกติเราก็ต้องมาเช็คตัวนี้ นะครับ ตัวนี้ว่าตัวนี้เสียหรือเปล่านะครับ หรือสายไฟขาดหรือว่าขั้วหลวมหรือเปล่า ตัวนี้ แต่ถ้าเราเช็คแล้วมันไม่ขาดก็คือเป็นที่ลูกน้อยข้างในนะครับ โอเค ขั้นตอนต่อไปนะครับ จะเช็คอุณหภูมินะครับ ตัววัดอุณหภูมินะครับตัววัดอุณหภูมินี่ก็คือ นี่จะเป็นสายกาวนะครับ สายเดียวที่โยงออกมานะครับ ขออนุญาตซูม นี่ เป็นสายกาวออกมา จะเป็น สีเขียวคาดฟ้านะครับ ออกมานี่ก็จะเป็นสายสีดำนะครับทำการต่อเองนะครับ อันนี้สายหลักก็คือสายสีเขียว คาดฟ้านะครับ วิธีเช็คนะครับ อันนี้คือ แต่ถ้าทุกคนมีหูจับตรงนี้นะครับ เป็นกาวนะครับ มันก็จะยึดนี้นะครับ แต่ว่าของผมมันไม่มีตัวยึดนะครับ ก็เลยทำการ ยึดตัวนี้นะครับ เพื่อให้ลงกาวนะครับ นี่นะครับ อันนี้ แต่ถ้าทุกคนมีตัวยึดหูตัวนี้นะครับ นี่ เทอร์โมสตัทครับ มันก็ทำการจับลงกาวนะครับ แต่ถ้าของผมไม่มีก็ผมก็เลยต่อตรงนี้นะครับ ไม่จำเป็นต้องทำตามนะครับ ในส่วนนี้ถ้าไม่มีหูยึด ในส่วนนี้ก็จะเป็นสายสีเขียวคาดฟ้านะครับ เขียวคาดฟ้าก็คือวิธีเช็คก็คือ นี่นะครับ เอาสายสีเขียวคาดฟ้าแปะลงกาวนะครับ แปะลงกาว นี่นะครับโอ้ขออนุญาตเป็นมึงนะครับ นี่ ถ้าแปะมันก็ทำงานนะครับ เห็นไหมครับ อ้าวไม่ถูก เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ นี่คือทำงานปกตินะครับ วิธีเช็คอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็คือใช้งานปกติ แต่ถ้าสายมันขาดมันก็ไม่ทำงานนะ เห็นไหม มันก็เหมือนกันนะครับ แปะตรงนี้กับตรงนี้ก็เหมือนกัน เพราะว่าตัวนี้เป็นกาวนะครับ อันนี้จะยกตัวอย่างเป็นบวกนะครับ เพื่อให้มันลบ ครบวงจรนะครับ ในส่วนนี้นะครับ ตัวนี้มันก็จะทำงานนะครับ ว่าอุณหภูมิอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ มันก็จะส่งสัญญาณมาตรงนี้ บอกนะครับว่ามันร้อนเท่านี้เท่านี้นะครับ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผม